เอ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้มาทำอะไรดีอะ ก็ มาฟาร์มเลเวลกันก่อนเลยแล้วกันนะ เลเวลไม่ค่อยมีแล้ว เลเวลหมดไปกับไอการ enchant นะ โอเคเรามาฟาร์มเลเวล ผมได้ enchant ไอพวกดาบโอ้ย เดี๋ยว มันออกมาไวยังวะ นั่นแหละ อ่ะ โอเค skeleton ด้วย ตีปุ๊บมันเกิดมาปั๊บเลย ไม่ได้กินผมหรอกนี่ไง ตาย ตาย <laughs> โอเค งั้นเปิดคลิปมาด้วยการฟาร์มพวก monster กัน ไป let's go นะฮะต้องขออภัยกับเสียงต้นคลิปด้วยนะครับผมก็เป็นเสียง ที่ผมไม่ได้ใช้ไมค์นะฮะ แล้วก็จากต้นคลิปที่ผมได้ฟาร์มพวก monster ไปนะครับเพื่อผมไปอัพชุดเกราะนั่นเองนะฮะจะได้เป็นชุดเกราะที่แข็งแกร่งกว่านิดนึงนิดเดียว <laughs> ไม่ผมบอกว่าชุดเกราะเพชรเนี่ยมัน ไม่ค่อยได้ใน mod นี้มันยากอยู่นะ ไป แล้วผมก็ได้ลงมามันมีไอช่อง ทางเดินแถวบ้านนี่แหละ มันจะเป็น ยังไงเดี๋ยวถ้ำเป็นบ่อใหญ่อะ ข้างใต้นี่มันมีปลาด้วย คือผมว่าจะทำเป็นที่เลี้ยงปลาใต้นี้นะ แต่ว่าก่อนที่จะทำที่เลี้ยงปลา ผมไปทำฟาร์มฮะ <laughs> นี่ ฟาร์มข้าว ฟาร์มไว้ปลูกไอ้พวก คงพวกข้าวอะไรเงี้ย ผมคิดได้ไงมาทำฟาร์มด้านล่างนี้ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วผมก็ได้เอาเมล็ดมาปลูกนะ นี่ได้ achievement ซะด้วย ข้าวที่ผมปลูกไว้ ก็เพื่อไอ้เจ้าวัวนี่แหละ นี่ มี3ตัวเลย ไม่ครบคู่ เดี๋ยวก็ครบเองนั่นแหละ ทุกคนอาจจะเห็นนะว่า shader ผมเปลี่ยนไป ก็ shader มันใช้ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ คอมผมไม่รับ <laughs> ไม่รองรับมากกว่า เป็นอะไรไม่รู้ เป็นปัญหาตลอดกับไอ้ Minecraft เนี่ย บึ้ม ไอ้นี่ก็มีปัญหากับผมตลอดเลย <laughs> ผมว่าได้ลงมาใน dungeon นะครับผม dungeon ที่อยู่ใต้บ้านผมนี่แหละ ก็มันมี spawn อยู่เยอะอยู่นะ เอา torch ไม่มี เอาเอ้ยทำไมตีไม่โดน มันหลบเก่งจัง ตาย ตาย ฮะ หลบยัง เอ้ย ซอมบี้ เฮ้ย เดี๋ยว ไฟไม่มี ไฟไม่มี เดี๋ยวกลับไปเอาไฟแต่แป๊บแป๊บแป๊บ นี่ผมกลับมาแล้ว เอ้ยเอ้ยรอต้อนรับตรงหน้าเลย เอ้ามันจะขึ้นไปไหนลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ ตายไปดี เอา creeper ไอตัวนี้ผมไม่ชอบสุดละ ไม่ชอบสุดสุด เอามาได้ไงเนี่ยอยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอ อยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอ เฮ้ย spawn บล็อกมาเลยผนึกมาเลยนี่ <coughs> เอ้ยพอดีว่าไม่สบายเท่าไหร่ โอ้ย spawn มีเยอะจังแต่ว่ากล่องมันก็เยอะอยู่นะแต่ว่าอีกของมันได้พันเนี้ย เอ้ยเดี๋ยวมีแอปเปิลทอง ก็โอเคอยู่นะ นี่ทุกคน ผมเจอโล่ โคตรเท่ มันมีลายด้วยดูดิ เฮ้ยมันทำได้ไงอ่ะ หรือว่ามันทำได้วะแค่ผมไม่รู้ <laughs> โอเคสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ ต้องลงจริงๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันดูร้างจังวะ มันดูร้าง โอ้ยมีซอมบี้ด้วย ร้างกว่าด้านบนอะ เฮ้ย พี่ซอมบี้ ไอ้ฝั่งนี้มีอะไรอ่ะ อู้ด้านในมีอะไรวะน่ะ ฮู้ น่ากลัวจังวะ ดูดิ ให้อารมณ์เหมือนกับด้านในมันจะมีบอสอะ <laughs> มาฝั่งนี้ก่อนดีกว่ามันมีพี่บี้อยู่หรือเปล่าจะมาฝั่งนี้ก่อนไหม อู้มืดจัดโอ้ย ตีเหรอตีได้เหรอเอาทำไมกูตีไม่โดนวะ ขึ้นมาเก็บกล่องที่เหลือที่อยู่ด้านบนก่อนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย ไอคลิป โอเคก่อนที่ผมจะลงไปในดันเจี้ยนที่มันเหมือนจะมีบอสอยู่อ่ะผมขอเก็บของก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค แล้วผมก็ได้มาฟาร์มหนังของน้อนวัว นี่ พอไหม4น่าจะพอนะโอเคเราไปทำกระเป๋ากันเลยไป ทาดานี่คือกระเป๋า <laughs> เราได้กระเป๋าแล้วเว้ย นี่มันใส่ได้ด้วยดูดิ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 อย่างเท่ <laughs> ยังชอบเลยอ่ะ อย่างเท่เลยเท่เท่มากๆเลยพี่น้อง โอเคไปเตรียมพร้อมไป dungeon กันเลยไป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 อย่ารออย่ารอไป เอาละตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับผมก็ ไปฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งไหนก่อนก็ได้ปะ ขุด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  โอเค ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมไม่ฮัลโหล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 มีใครอยู่ไหมไม่ <laughs> มี spawn เอ้ยเอ้ยมันเกิดเลยเว้ย มาดิมาดิ ผมมีโล่ฮะ มาดิครับก็มาดิครับอุ้ยสองตัวเดี๋ยวเถาวัลย์มัน <laughs> เกะกะยัง มามา มา มา หายไปไหน เอ้าหายอ๋อ ปีนเถาวัลย์เล่นเหรอ โอเค โอเค บล็อกไว้ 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 โอเค โอเค เอ้ย มีแพนด้ามาในนี้ได้ไง โอ้ย โดนยิง ปุ๊บ เอายิงกันเองซะละ เฮ้ย แมงมุมพิษเยอะ เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยว มันชลมุนเกินไปแล้ว <laughs> ผมบอกเลยนะว่าไอ้ dungeon นี้มี monster แมงมุมกับไอ้ skeleton เยอะมาก ผมได้ทำการปิดผนึกพวกมันนะครับผม ก็ประมาณนั้นเลย พวกมันมีเยอะอยู่ เดี๋ยวไปชมการต่อสู้ของผมกันเลยป่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มีทางด้วย เฮ้ย Enderman เฮ้ย creeper เจ้าเก่า เอาธนูไปกินซะ นี่ ตาย ตาย <laughs> ฮ่าฮ่า อ๋อ มันเป็นถ้ำ แล้วผมบอกเลยนะ ของที่ได้มันคุ้มบ้างไม่คุ้มบ้าง ก็ประมาณนั้นเลยนะ หลังจากที่ผมขึ้นมาจาก dungeon แล้วเนี่ย ผมได้จัดเก็บเรียงของอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าปัญหาก็คือกล่องไม่พอครับ ซึ่งไม้ผมก็ไม่พอเหมือนกัน โอเค งั้นเราไปตัดไม้กันเลย ไป โอเค ตัดเสร็จแล้ว โอ้ ทุกคน ดูท้องฟ้าดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ แสงเหนือหรือเปล่า โคตรสวย ไป กลับบ้านกัน ไปสร้างกล่อง ไป โอเค แล้วกล่องของผมก็เยอะขึ้นแล้วนะครับผม ผมก็กะว่าจะเปลี่ยนแพลนนิดนึง คือกล่องจะตั้งแบบ ให้มันหัน เป็นหนึ่งบล็อกอะไม่ใช่หันยาวๆแบบนี้ หันเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะแบบให้มันได้เก็บหลายๆช่อง เดี๋ยว ผมจะมาจัดการอีกทีนึง แต่ตอนนี้ก็จัดเก็บของแล้วก็ไปลุยกันต่อ ผมว่าจะลงนรกนะ เพราะว่าอยากลองดูว่าในนรกมีอะไรบ้างในหมดนี้ ฮะ ไป ไม่เคยลงด้วย ไป
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าประตู Nether แล้วนะครับผม ไหนประตูยังไม่ได้สร้างเลย <laughs> โอเค เราไปขุด obsidian ที่อยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน สร้างมันเลย สร้างมันเลย ไปสร้างประตู Nether กัน ไป โอเคทุกคน ผมก็ต้องขออภัยกับเสียงของผมด้วยนะครับผมที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทั้งคลิปในคลิปนี้ก็คือผมไม่ได้ใช้ไมค์ที่เป็นไมค์อย่างเดียว ผมใช้ไมค์ที่เป็นไมค์ที่ร่วมกับหูฟังอะครับ ซึ่งเสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันไม่เหมือนกับเสียงก่อนหน้านี้ใช่ไหมก็ต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับผม คือ <laughs> มันลำบากจริงๆในการที่จะพาไมค์มาผมก็เลยสั่งหูฟังมาซึ่งหูฟังเนี้ยมันติดกับไมค์ด้วยมันมาพร้อมไมค์ผมเลยหวังอย่างสูงหวังมากแต่สุดท้ายก็ มันก็เป็นแบบนี้ <laughs> แต่เอาเป็นว่า ผมไม่ไหวจะรอแล้วจะตัดคลิปอยากลงแล้วลงคลิปไม่ได้ลงมานานโอเคไงก็ขอให้สนุกกับคลิปผมต่อนะครับผมไป โอเคเราก็ไปเอาไฟแจ็คมานะนี่เสร็จแล้วประตูนรกของผมไปเข้ากันเลยไป จะมีตัวอะไรรอเราอยู่ เอ้ยนั่นตัวอะไรอะหมาเหรอหมากระดูกเหรอ มีธนูโอเคลูกธนูมา วาบเลย หมากระดูกเหรออุ้ย มันวิ่งไวยังวะ ดูดิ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 มันไอ้เชี่ย โอ้น่ากลัวอยู่นะ แล้วมีตัวอะไรบ้างอะ หรือว่าไม่มีตัวอะไรเลย ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ศึกษา mod อะไรไอ้ดีเลย แล้วไอ้ตัวนี้มันมาจาก mod ไหนอเล็กซ์มอบเหรอไม่น่าใช่มั้ง เอ่ม แล้วจะไปไหนต่อเดี๋ยววะเนี่ย เอ้ยผมไปมองหน้า Enderman มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับมันตีไม่เข้าเลยอะครับ ตีไม่เข้าเลยเหรอโอ้ยยังเจ็บเลยครับนั่นนอน <laughs> ทำเป็นห้าวเดี๋ยวกูตายเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อะไรฮะฮะ เอ้ยเสียงแมวเหรอ เอ้ย มันคือผี ไม่ได้อะไรโซ มันคืออะไรวะ ไม่รู้มันมาจากหมวดไหนไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ผีตัวนั้นก็อยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย เออ เซตประตูไว้นะประตูทางกลับบ้าน มันเอ้ยเฮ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 ้ยเอาดิเอาดิเอาก็มาดิครับเออเออก็มาดิครับก็มาดิครับ กินก่อนกินก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปราสาท เฮ้ยทำไมเจอง่ายจังวะ เออเอ้ยแล้วตรงนี้คืออะไรลาวาเฮ้ยเจ้าหมาตัวนี้เยอะจังวะ เออ หมากระดูก เยอะจังแล้วตรงนี้มันคืออะไรอะ ไม่น่ามีอะไรมั้ง ด้านล่างมันจะเป็นอะไรวะ ที่ฟาร์ม Enderman โอเค จะขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นดีกว่าเนาะขึ้นไหมขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นขึ้น โอเค ขึ้นทางนี้เลย ขุด นี่ไง blaze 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 ก็มาดิครับก็มาดิครับ ไม่กลัวหรอก โอเค มันเกิดไว้เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งยิง ร้อนร้อนร้อนเป่าเป่าผู้ผู้นี่ไงนี่ไง มืดจังวะ วางไฟไว้เลย วางไฟไว้เลย แล้วก็ทางกลับทางกลับ เตรียมไว้เลย เอ้ย อะไร อะไร โอ้ไอหมา ไอหมา โอเค มันยิงมา เราก็ยิงกลับไปดิ ยิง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 ไม่โดน ยิงโดนละ โอเค ผมไม่รู้นะว่าในนี้มันจะมีอะไรมั่ง เพราะว่าไอ้มอดที่ผมลงอ่ะ มันจะมีตัวอะไรบ้าง ผมก็ยังไม่รู้เลยครับ สไตล์เราอะ สไตล์แบบ เล่นไปก่อน ค่อยว่ากัน เพี้ยค่อยไม่โดน ไม่โดนหรอ ไม่โดนหรอ ไม่โดน มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ อุ้ย ได้หัวเลย หุ้ย ได้หัวไวยังวะ โชคดีจัด ใช้ความโชคดีจนหมดแล้วปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็โชคร้าย เอ้ย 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 เกลตัน ยิงผมเหรอ เหรอ เหรอ โอ้โห สูงนะกูอะ เอ้ย ไหน มันอยู่ไหนไม่เห็น โอเค วางไฟไว้เลย มันมืด เอ้ย เสียงอะไร เอ้ย มีหีบ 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 ตรงนี้ก็มี โอเค เอ้ย จุดเกาะ เอ้ย อะไรวะน่ะ ไม่รู้อะ ชุดเกาะดีเป้า เกาะ อะไรวะนะ ไม่รู้ครับ แล้วนี่คืออาวุธใช่ไหม โอเค ตรงนี้ก็มี นี่ มัน คืออะไรบ้างวะ ไม่รู้ สวัสดีครับ ก็มาดิครับ เตะ เตะ ตาย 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 ฮะ โอเค มีทางไปต่อไหม ไม่มี ไม่มี โอเค เดี๋ยวเราเก็บไอ้นี่ก่อนแล้วกัน กลับไปปลูกที่บ้านเผื่อปรุงยา มันก็จำเป็นอยู่นะ ไอ้พวกยากันฟงกันไฟอะ สู้กับมังกรได้อยู่ คุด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  โอเค หมดละ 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 ไป ไปต่อ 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 เฮ้ย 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 มันยิง ยิง อุ้ย อุ้ย โดนตอนไหน โดนตอนไหน มาดิครับ ก็มาดิครับ ตายไปดิ ตายไป ตาย โอ้ เฮ้ย ตัว เอ้า กอบเล่นเหรอ เฮ้ย ในนรกก็มีด้วยเหรอ โอ้ แลกเนเธอไรท์ สีก้อน ชุดเกราะ อะไรวะ หัวมังกร เอ้ย แต่ว่า โอ้ แต่น่ารักดีเลย อ๋ออ๋ออุ้ย เอาไปกิน เอาไปกิน เอาไปกินครับ นี่ไง เออ ตายตายไปเหอะ <laughs> ไปหาของกันต่อ เอ้ยโอ้ย ยิงมาเลยเอ้ย นี่ เอาไปกิน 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 ติดไฟ โอเค โอเค เราอยู่ด้านบน เอา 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 โอ้ยิงมา เอา ไอ้นี่ก็ลงมา เอา ผมเพ่นก่อน มันเยอะเกิน มันเยอะเกิน กันได้ กัน อุ้ย อุ้ย โดน โดน อุ้ย เอฟเฟกต์นี้ผมไม่ค่อยชอบเลย เพราะดูเลือดไม่ออกเลย <laughs> โอเค ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ กระเด็นไปดิ กระเด็นไปดี knockback โดน knockback อุ้ย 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 ตรงนี้เต็มเลย knockback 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 อุ้ย ผมก็โดน อุ้ย อะไร อ๋อ นึกว่าน้องตี ลืม ไปติด ติดอะไรวะ ติดไอเนี้ย หัวใจดำอ่ะ โอเค โอเค ไปทางไหนต่อ ไม่ได้มีอะไรแล้วมั้ง น้องก็ตามมา โอเค ตามมา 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 ทาง อุ้ย อุ้ย เกือบตก อู้ เกือบ โอเค มีทางต่อไหม ไม่น่ามีแล้วมั้ง เดี๋ยวหลง หลง หลง เฮ้ย เอ้ย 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 ยังอยู่เหรอ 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 เอาดิ มา ก็มาดิครับ โอเค ไป ทางตัน ไม่ดิ มันทางร่วง <laughs> มันไม่ตันนะ ถ้าเดินไปต่อคือร่วงเลยครับ โอเค มีไหม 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 ไม่น่ามีแล้วมั้ง โอเค ทางตัน หรือว่ากูหลงวะ <laughs> โอเค โอเค ผมเจอกล่อง มัน อุ้ย ของเต็ม เดี๋ยวนะ เก็บแป๊บ ของเต็มแล้วฮะ เอ้ย ทุกคนดูนี่ มันคือดาบอะไรวะ มัน ดาบอะไรวะเนี่ย โคตรเท่เลย อย่างเท่ มันคือดาบอะไรวะ แต่ว่า damage มันไม่ค่อยแรงอ่ะ มันคือ Sinister Sword ต้องใช้แปลภาษาละ เดี๋ยวค่อยไปแปล อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก โอเค เก็บของ ไป ไปลุยต่อ โอเค มันก็ไม่ได้มีของอะไรแล้วมั้ง เอ้ย เดี๋ยว เราเก็บกล่องนี่ด้วยดีกว่า นะ ไป เก็บกล่อง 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 ไว้ตกแต่งที่บ้าน นี่สวยเลย เอามา ฮะ เตรียมพร้อมกลับบ้านครับ ว่าแต่ทางกลับบ้านไปทางไหนวะ ลืม โอเค ในทางนี้ โอเค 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 ออกมาแล้ว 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 มันเนี่ย อย่าลบ อย่าลบ โอ้ย อุ้ย อุ้ย โดนยิง อุ้ย เดี๋ยว มันอยู่ไหนกันอะมันอยู่ไหนกันอะ ไม่ได้ ไม่ได้ แบบนี้ มันหยามอะ ต้องไปปราบ อุ้ย เต็มเลย อุ้ย เต็มเลย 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 เดี๋ยว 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 มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไม่กลัวหรอก ขึ้นได้ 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 ไป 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 เตรียมธนูไว้ ติด นี่ไง นี่ไง อุ้ย มันยิงกลับ มันยิงโต้สวน มันยิงสวน อ้อมไหลตัวเองวะ เอาไปกิน แล้ว เอาไปกิน มันหลายตัวยังวะ โอเค กลับก็ได้ กลับ <laughs> กลับ กลับ กลับเถอะ สู้ไปก็ไม่ได้อะไร กลับ กลับ กลับเลย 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 <laughs> กลับบ้านเถอะ คิดถึงบ้าน เฮ้ย ตรงนั้นอะไรอะ ไป โอเค กลับบ้านเถอะ กลับบ้านเถอะ ไป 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 ก่อนกลับฟาร์ม slime แป๊บหนึ่ง slime ball มันปรุงยาได้ แล้วไม่ได้เลย ไม่ อุ้ย ตรงนี้ยังมีตรงนี้ยังมี มาดิครับ ก็มาดิครับ ไอเบด ไอเบด เอ้ย ไอเบด ไหนของ drop วะ ไม่มี ของ drop ล่ะ อะไรวะ ไม่ให้ของ drop กลับ กลับเหอะ กลับเหอะ กลับ กลับ เอ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย หมา เอ้ย กระดูก เอ้ย ทำไมสีดำ เฮ้ย มันติด หัวใจดำ เฮ้ย เหมือนไอ้พวก อุ้ย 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 ยังมาอยู่อีก มันเหมือนไอ้พวก skeleton อะ ไอ้ตัว อุ้ย ไฟ ไฟ ไฟมาอย่างไหนวะเนี่ย โอเค เอ้ย มีแก๊สด้วย กลับ กลับฮะ กลับ กลับไปก่อน
6 Thank you for installing Minecraft Dungeons 1.7.2.
เสียงอะไรไม่รู้ <laughs> ได้ยินตลอดเลย โอเค ผมได้ achievement นะครับผม
L found a bug.
นี่ achievement dungeon
Report to the Twitter MDE Studios.
ไม่รู้ว่าได้มาได้ยังไง ไอ้เสียงนี้ก็คุยแทรกยังเนาะ กลับไปเก็บของฮะ โอเค ก่อนจะจบคลิปนะครับผม ผมก็ได้ทำการไปสืบค้นวิธีการ craft นะครับผม เพราะว่าผมอยากได้อาวุธที่มันโหดๆ นี่ ก็มีอาวุธหลายอย่างอยู่นะที่ผมรู้สึกว่ามันเท่ดีอะ แต่ว่า จะหาแบบอาวุธที่มันโหดจริงๆ แล้วก็ craft ได้จริงๆอ่ะมันมีอยู่อาวุธหนึ่งผมจำไม่ได้แต่ว่าผมจะหาให้มันเจอแล้วก็ craft มันนะครับผม โอเค ในที่สุดผมก็เจอมันแล้วนะครับผม นี่ ต้องเตรียม obsidian นี่ไง แล้วก็ stick ดูนะฮะ วิธีการ craft ไม่ยากนะครับผม แต่ว่า 15 damage ครับ ใช่ครับ 15 damage โคตรเยอะเลย ตี monster ปกติ 2 ทีตายอ่ะ คิดดู แล้วก็ถ้าไป enchant เพิ่มล่ะ ไป enchant เพิ่มดีกว่า โอเค ผมได้ enchant มาแล้วนะครับผม ทุกคนเห็นไหม นี่ อันนี้แค่แหลมคม2นะ ถ้าเพิ่มเป็น 3-4 ล่ะ มันจะไม่ขึ้นอีกอะ damage นั่นไง โอเค เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปของผมในวันนี้ แล้วก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมที่เสียงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะว่าผมไม่ได้อยู่บ้านฮะ ผมอยู่ที่หอ <laughs> แล้วก็โอ้ช่วงนี้เรียนหนักมาก สอบก็หนักเหมือนกันคำนวณยาวๆเลย โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเจอกันบาย